สวัสดีครับวันนี้ผมนำเสนอท่าดิบไลน์แดนซ์ จ้างก็ไม่เชื่อซึ่งเป็นจังหวะชะชะชานะครับ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ห้าแปดด้วยกันนะครับ ห้าแปดนี้ไม่ยากนะครับง่ายๆเดี๋ยวตามผมไปก็แล้วกันเพลงนี้จังหวะนี้ ก็ไม่ ช้าเกินไปและก็ไม่เร็วเกินไปนะครับอยู่ใน ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า บี พี เอ็ม นะครับไม่ยากเท่าไหร่และก็ไม่เร็วเท่าไหร่ไม่ช้าเกินไปนะครับพอดีพอดีนะครับมีอยู่ห้าแปดด้วยกัน นะครับห้าแปดด้วยกัน ลองนับดูนะครับมีอยู่ห้าแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่งแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สองแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สามแปดด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สี่แปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด รวมด้วยกันเป็นห้าแปดด้วยกันเดี๋ยวนี้เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกับท่าตะกี้นี้นะครับเราก็เริ่มไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอย่างนี้นะครับเราก็เริ่มต้นใหม่เหมือนกับตะกี้นี้นะครับ ครับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามผมไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่งแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สองแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สามแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเป็นสี่แปดด้วยกันนะครับสี่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด นี้เราพร้อมที่ จะ ไปด้านนี้นะครับรวมทั้งหมดอยู่ห้าแปดด้วยกันนะครับถ้าเราไปด้านนี้เราหันหน้าไปทางด้านนี้ ตะกี้เราหันหน้ามาทางทิศนี้นะครับ และเดี๋ยวนี้เราหันหน้ามาทางทิศนี้ต่อไปก็ด้านทางซ้ายมือเดี๋ยวต่อไปก็ด้านหลังต่อไปก็มาด้านหน้าอย่างนี้นะครับไปตามจังหวะบีทไปตามจังหวะเสียงเพลงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ ก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ เราจะพบกัน ไลน์แดนซ์เพลง จ้างก็ไม่เชื่อนะครับใน จังหวะ ชะชะชะนะครับเราจะมาพบกัน ซึ่งเป็นไลน์แดนล้วนๆนะครับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอให้ท่านมีสุขภาพดีสวัสดีครับ
ละเมอ